มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องมาเฮ็ดงานเนาะครับ สั่วสิได้ดินแต่ละเที่ยวเดะครับ เอาไปขายให้เพิ่นนี่ครับรถละสองร้อยเนี่ย หนึ่ง ต้องมีนายหน้านะครับ สอง ต้องมีเจ้าของดินนะครับ สามก็ต้องมีแม็คโครครับ สี่ต้องมีรถดัมครับ ห้าต้องมีผู้จ้างนะครับ สั่วสิได้เอาดินไปขายเพิ่น สั่วกว่าสิได้เงินเพิ่นเนาะครับ บ่แม่นว่ามันนั่นเดะครับ ก็เบิ่งครับมันจักขั้นตอนครับเบิ่ง เอ้า รถดัมบ่มาขาด เราก็บ่ได้หยังเนาะครับ เอารถเจ้าของมามื้อเช้ารถเจ้าของก็เบรกติดนะครับ จ้างคนขับก็บ่ได้หยังนะครับ อันนี้ก็ขายในบ้านเที่ยวละสองร้อยนะครับ นายหน้าไปยี่สิบ เหลือแม็คโครรถดัมเก้า คนละเก้าสิบเหลือร้อยแปดสิบนะครับ นั่นครับ มื้อบางเว็นนี่กินข้าวเที่ยงไปหมดสองร้อยนะครับข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงกินหมดไปสองร้อยนะครับ ก็มันได้มาทางนี้แล้วเนาะครับ มันถอยบ่ได้เนาะครับ จักสิไปคันคันเซาเฮ็ดแล้วจักสิไปเฮ็ดหยังนะครับ ก็เลยต้องได้เฮ็ดไปครับ เลี้ยงรถเลี้ยงหมู่เลี้ยงพวกไป แม่นเราบ่เฮ็ดผู้อื่นเขาก็เฮ็ดครับ ก็เฮ็ดไปพอได้ใช้เนาะครับ คันซาบ่อยากได้หยังนอนอยู่บ้านซื่อซื่อก็ได้ครับ ก็มีหนี้มีสินคือกันครับ สั่วผมสิได้มาฮอดปานนี้ผมก็เฮ็ดคักคือกันนะครับ กว่าสิได้เงินเขานี่นะครับเบิ่งนะครับ เอ้า ผู้ลางคนใช้แต่ปากใช้แต่ปัญญานะครับ อันนี้เบิ่งเอา ลงทั้งทุนทั้งแรงทั้งสมอง นั่นล่ะครับ มีค่าส่ำนั้นล่ะครับ อันนี้ผมเว้าความจริงเดะนี่ครับ อันนี้น้ำมันนี่บ่ขาดแล้วครับ ไปมื้อนี้สองพันห้านะครับ ตีไปเลยครับสามพันมื้อนี้เอาเต็มที่เอาน้ำมันทันเหลือแม็คโครก็สิได้อยู่ประมาณจัก สมมุติรถดัมแล่นได้คันละยี่สิบห้าเที่ยวเนาะครับ เจ็ดสิบห้าก็สิได้เจ็ดพันห้า นายหน้าเจ็ดร้อยห้าสิบก็สิเหลือหกร้อย กินข้าวอีกยี่สิบ กินข้าวอีกสองร้อยเนาะครับ ก็สิเหลืออยู่ห้าพันกว่า เติมน้ำมันไปสามพันเหลืออยู่สองพันกว่าครับ นายหน้าบ่ต้องลงทุนหยังนะครับ เหลือเท่ากันนะครับกับรถนะครับ บัดนี้รถดัมก็นั่นครับ รายได้ของมัน เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งครับผม อันนี้เพิ่นให้มาเอาดินนะครับ อันนี้คือฝั่งผมหลอกไว้นะครับ อันนี้คือฝั่งผมหลอกเลยครับ ครับบ่ได้ลอกนะครับเพิ่นสิ เพิ่นให้ดึงเอาดินหน้าดินออกก่อนนะครับ แล้วแต่ครับผู้อยากได้นาคุ้มก็มีครับลอกนะ แบบนี้นี่ประหยัดนะครับคันแมคโครยืนข้างเทิงจั่งซี้นี่ประหยัดนะครับ คันมื้อใดแมคโครได้ก้มลงไปเอาสานะครับแบบนี้นี่อาจสิตกรถละสิบบาทก็ได้ครับ ค่าน้ำมัน เจ็ดร้อยห้าสิบก็สิหมดหว่างพันหนึ่งนี่แหละครับตีไปประมาณพันหนึ่งขึ้นรถลงรถ พันห้าไป เต็มที่ แมคโครนี่สิเปลืองน้ำมันบัดยางนะครับผมสิเว้าสู่ฟังนะครับ คันได้ยางนี่เปลืองรถน้ำมันผมบ่รู้คือกันซั่วซั่วสิย่างไปฮอดเนาะซั่วสิได้งานแต่ละนั่นแต่ว่าคันมันได้ยืนแล้วนี่ก็ แม่นมันล่ะครับยืนสาวสาวนี่ แต่ว่าคันอ้ายได้ย่างดูนี่อ้ายบ่ได้หยังดอกครับได้แต่เปลืองแต่น้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายจนเดี๋ยวผมตักใส่ดินใส่ดำเบิ่งครับ ทีมงานผม เราก็บ่เอาเปรียบลูกค้านะครับ ใส่หาก็หาครับเต็มกระบะก็คือเต็มนะครับ ผู้ลางคนเขามาตัดราคาผมผมบ่ก็บ่ได้ว่าครับ คือลูกค้าเขาสิเว้าปากต่อปากเองนะครับ เขาใส่ไปส่ำนี้แหละครับลูกค้าอยากได้ถูกกว่านี้ผมก็ใส่ให้น้อยกว่านี้ครับจบ เพราะว่าผมก็เฮ็ดราคากลางเนาะครับบ่ถูกบ่แพงอยู่กลางนะครับ เดี๋ยวเราก็ เบิ่งเดี๋ยวผมตักใส่รถดำให้เบิ่งนะครับจักสามพันเนาะ ไม่กินเวลาบ่ นะครับ เอาจากสิบนาทีก็พอเนาะ ก็ พอได้ใช้ได้สอยครับแต่ว่าเดือนนี้จอด จอดเป็นเดือนนะครับ บ่รู้จักแล้งนี้สิเป็นจั่งใดนะครับ รถก็ออกมาหลายนะครับเดี๋ยวนี้รถแมคโครออกมาหลายนะครับ แต่ว่าคนขับ ก็อีกปัจจัยหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมก็บ่ได้ซีเรียสดอกครับแม่นออกมาผมก็บ่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่า ผมก็มีงานของเจ้าของเนาะครับคือบ่ได้มาเฮ็ดแต่ดินนะครับผมไปยกอ้อยนะครับ ผมเอาเข้างานเช่านะครับ หมดอ้อยหมดหยังเราจั่งค่อยมาเฮ็ดงานดินนะครับซุมอยู่บ้านนี่ว่า ยามใดสูสิหนียามใดสูสิหนีนะครับ จอบนะครับ เบิ่งคลิปจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมสิตักให้เบิ่งนะครับ การใส่ดินนี่มันก็บ่ตายตัวนะครับสูตรของผมคือ ใส่หน้าสามหน้าสามหลังสองนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่เขาจะเศร้าดินได้นะครับแล้วแต่จังหวะนะครับแต่ว่าสูตรของผมหน้าสามหลังสองนะครับ คือใส่หน้าสามใส่หน้าเต็มก้อนนะครับ เบื้องนะครับการใส่ดินมาตรฐานบ่ครับแต่ว่าเราก็บ่ได้แบกใส่แบกใส่ขาผู้ใดนะครับคือใส่ ใส่ใส่ใส่ซ้ำมันมันงามตาเนาะครับ โอ้มันก็ถอยรถไกลแต่ว่า เป็นไงครับสูตรหน้าสามหลังสอง มันก็บ่น้อยแล้วก็บ่หลายนะครับพอดีนะครับ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้แล่นมันได้ราคาเนาะครับคือราคามันก็ กลางๆเนาะครับ ถ้าสองร้อยห้าสิบผมก็ใส่เพิ่มอีกตักหนึ่งนะครับ คันจ้างถือก็นี่ผมก็ใส่หน่อยก็นี่ครับใส่สี่ตักนะครับ พี่น้องก็เบิ่งไว้นะครับ ผมบ่เปรียบนะครับผมก็คือราคากลางๆเนาะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่เขตนะครับ เบิ่งนะครับ บ่หน่อยบ่หลาย ใส่หลายรถดำก็จมนะครับแล่นเที่ยว นะครับ คือคือคันเฮาใส่หลายเนาะก็ เฮาก็ใส่ตามราคาเนาะครับ เพราะว่า คันเฮาใส่น้อย ราคาแพงเขาก็ว่านะครับอันนี้ก็แล่นใกล้มาตรฐานครับ